การพัฒนาอุตสาหกรรมสู่ความยั่งยืน ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่มีความสำคัญที่มักจะเกิดควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจและความเจริญก้าวหน้า ปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนและระบบนิเวศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของปัญหาน้ำเน่าเสีย แต่ในภาพรวมใหญ่ปฏิเสธไม่ได้ว่าระบบอุตสาหกรรมคือส่วนที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด ดังนั้นจึงมีการพัฒนาอุตสาหกรรมควบคู่กับการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม โดยการอนุรักษ์พลังงานในกระบวนการผลิต ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า โดยใช้หลัก สาม อาร์ Reduce ลดการใช้หรือใช้น้อยเท่าที่จำเป็น Reuse การนำมาใช้ซ้ำ Recycle การแปรสภาพและหมุนเวียนนำกลับมาใช้ได้ใหม่ การป้องกันปัญหามลพิษ โดยใช้เทคโนโลยีสะอาด Green Technology เน้นการป้องกันและลดมลพิษตั้งแต่ต้น ส่วนถ้ามีมลพิษหรือของเสีย ก็จะดูว่าสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ ใช้ซ้ำได้หรือไม่ ท้ายที่สุดจึงนำไปบำบัดทิ้งทำลายอย่างถูกต้องต่อไป ทำให้เกิดการประหยัดน้ำ วัตถุดิบ พลังงาน และลดมลพิษ การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Productivity เพิ่มผลผลิตที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม โดยมีการปรับปรุง โดยการใช้กระบวนการที่สะอาดขึ้น การเพิ่มประสิทธิภาพเชิงนิเวศ Eco Efficiency แนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการผลิต โดยการลดการใช้ทรัพยากร ลดการสูญเสีย ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในขณะที่ยังคงรักษาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ มีการแลกเปลี่ยนของเสียที่จะเป็นวัตถุดิบให้กับโรงงานอื่นๆ Industrial Symbiosis ความสัมพันธ์ที่พึ่งพาอาศัยกันและกัน ระหว่างตั้งแต่สองโรงงานขึ้นไป โดยมีการแลกเปลี่ยนพลังงาน สสาร ในลักษณะต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ซึ่งกันและกัน ลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นอุตสาหกรรมที่นำไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ในส่วนของภาครัฐ ต้องให้การสนับสนุนการเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรม ชุมชน และสร้างความเข้าใจในการพัฒนาร่วมกัน แบบพึ่งพาอาศัยกัน และมีความยั่งยืนในการพัฒนา ส่วนภาคประชาชน สร้างจิตสำนึกรักแม่น้ำ และสิ่งแวดล้อม เลือกซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นำแนวคิดการประหยัดพลังงาน และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ามาใช้ และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความร่วมมือในการดูแลอนุรักษ์ และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมของทุกภาคส่วน เพียงเท่านี้ ก็สามารถคืนความสมดุลให้แก่ธรรมชาติและสายน้ำ เพื่อจะได้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีในอนาคตต่อไป